รูปที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือนอกจากตัวสภาพของมันคือตัวธาตุของมันแล้วเนี่ยเราจะหมายถึงคุณของมันแล้วก็อาการของมันด้วยในทางพุทธการประกอบกันทั้งหมดทั้งมวลของธาตุเนี่ยไม่ว่าจะรูปไหนเนี่ยเอ่อท่านบอกว่ามันอยู่ภายใต้กฎเดียวกันหรือว่ากฎธรรมชาติมันเป็นกฎที่ที่มันเป็นของมันเนี่ยมันไม่ใช่กฎที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแต่เป็นกฎที่ท่านไปค้นพบก็คือหนึ่ง รูปที่ประกอบกันขึ้นเหล่านั้นเป็นอนิจจังคือ all condition states are impermanent คือมันไม่ถาวรมันมีการเปลี่ยนแปลงในบางอย่างเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ย up to time คือมันขึ้นกับเวลา เราถึงไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างเช่นก้อนหินภูเขาอะไรอย่างเงี้ย อันที่สองเนี่ยรูปที่ประกอบกันขึ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นทุกข์ all condition states are subject to oppression หรือว่า conflict หรือว่า suffering ก็คือมันมีความบีบคั้นขัดแย้งแล้วก็เจ็บปวดถ้าเรามองลึกลงไปอ่ะในสภาพที่มันเป็นทุกข์เนี่ยแม้แต่ในก้อนอิฐก้อนหินเนี่ยมันก็มีความบีบคั้นไงคืออาจจะโดยการกดอากาศหรือโดย pressure โดยอะไรบางอย่างมันเป็นความหมายของทุกข์ที่ว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าทุกข์ทรมานอย่างเดียวอ่ะ ทีนี้อันที่สามคือรูปที่ประกอบกันขึ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นอนัตตาภาษาอังกฤษท่านใช้คำว่า all states are not self or soulless คือไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ตัวตนในพระไตรปิฎกเนี่ยใช้คำว่าธรรมนิยามสาม orderliness of nature หรือว่า natural law ซึ่งหลักนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าจะเกิดมาหรือไม่มันก็เป็นของมันอยู่อย่างทีนี้ในในในสภาวะทุกข์เนี่ยท่านก็แยกอธิบายเป็นทุกขตาสามคือสภาพทุกข์ที่คงอยู่ภาวะเดิมไม่ได้ state of suffering ทุกขตาคือ painfulness as suffering อ๋อนี่ทุกขะทุกขตาข้อแรกคือทุกทางกายอย่างที่เรารู้กันอ่ะเจ็บป่วยลำบากเหนื่อยทุกทางใจเช่นเศร้าสูญเสียโกรธ แบบที่สองก็คือ suffering in change วิปริณามทุกขตาทุกข์ที่เกิดจากความแปรปรวน อันนี้ลึกซึ้งนะบอกเช่น ความสุขอ่ะมันก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ได้เมื่อมันต้องเปลี่ยนแปลงไปจริงตัวเนี้ยมันก็จะเป็นคีย์เหมือนกันนะของคำว่าอุปทานความยึดอะแต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไปอยู่ในปฏิจจะนี้ก็ข้ามๆไปก่อนก็คือบางครั้งในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะมันบวกอะ แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นลบก็ได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจความจริงของสิ่งนั้นนะคะ อันที่สามคือสังขารทุกขตาคือ suffering due to formations คือทุกข์เพราะสภาพของรูปที่ประกอบกันขึ้นถูกบีบคั้นจากการเกิดสลายทำให้คงสภาพไม่ได้พร่องอยู่เสมอเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจและยึดถือก็จึงเกิดอุปทานคือเกิดการยึดยึดถือมันน่ะก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นสิ่งที่ท่านค้นพบอะไรตรงนี้เกิดลักษณะอย่างหนึ่งอันนี้นอกพระไตรปิฎกนะคือมันวนเวียนใช่ไหมแล้วมันก็สะสม ในทางทางโลกเขาก็เรียกมันว่าวิวัฒนาการ ซึ่งมันจะไม่มันจะไม่เกิดความมันจะไม่เป็นปัญหาเออมันจะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าหากว่า ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เกิดไอ้ตัวหนึ่งขึ้นมาคืออุปทานที่เข้าไปยึด ลักษณะการวนเวียนแล้วก็ความทุกข์อะไร suffering ทั้งหลายแหล่เนี่ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ พอค้นพบแล้วเนี่ยท่านก็เลยไล่สาวไงเหมือน mind map อะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยในในมุมมองของพี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะ พี่มองว่ามันเหมือน mind map อะคือเราไล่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 เหตุปัจจัยไปไง สุดท้ายเนี่ยท่านก็ออกมาเป็นอริยสัจว่าเฮ้ยทางที่มันจะพ้นไปจากไอ้วงเวียนความทุกข์แบบนี้เนี่ย มันจะพ้นไปได้ยังไง ในทางหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ไปเลยไม่วนเวียนแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาสภาพวนเวียนนี้อีกแล้ว ซึ่งเขาเรียกว่าโลกุตระหรือนิพพาน whatever อะไรก็เหอะ แต่ว่ามันก็ท่านก็ให้ศาสตร์ของท่านทิ้งเอาไว้ด้วยเหมือนกันว่าสำหรับคนที่ยัง being ไงยังไม่ exit คือยังอยู่ในไอเนี้ยไอสภาวะตัวนี้เนี่ย วงเวียนตัวนี้เนี่ย แล้วอยู่จะอยู่ยังไงให้อยู่ทุกข์น้อยที่สุด ท่านก็มีมีมีหลักสูตรมีมีทางออกมีมีเขาเรียกอะไรมี option ให้ให้เลือกให้ทำได้หลายอย่างสำหรับคนที่ที่ที่เรายัง being อ่ะที่เรายังต้องวนอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ต้องการที่จะหลุดเลยอ่ะท่านก็มีทางออกให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโครงสร้างหลักของศาสนาพุทธ